สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์จะมาแก้จมูกกับคุณหมอไอซ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูทรงใหม่กัน
คนไข้ครับเดี๋ยวดูกระจกไปพร้อมกันกับคุณหมอนะครับตอนนี้คนไข้มองเห็นคิ้วตัวเองไหมครับมองเห็นนะครับเดี๋ยวคุณหมอพาดูไปทีละครั้งนะครับนะเวลาที่คุณหมอทำตัวจมูกคนไข้คุณหมอจะวางเข้าตาสองชั้นครับเลยขึ้นมานี้ไม่มีซิลิโคนนะครับแต่ถ้าเกิดเราสังเกตดูดีๆจะเริ่มมีอาการตุ๋ยสักเล็กน้อยครับเคสนี้เป็นเคสแก้จมูกนะครับถ้าเกิดเรามองหน้าตรงครับสิ่งแรกที่เราจะเห็นก่อนก็คือ2รอยนี้นะครับ2รอยนี้คือรอยต่อฐานจมูกของคนไข้นะครับนะหลังจากนี้เขาจะมีแต่คำว่ายุบลงครับของจริงของคนไข้เป็นแบบนี้นะครับ จมูกคนไข้ของจริงจะเหลืออยู่แค่นี้ครับคนไข้ถ้าเกิดหมอปล่อยออกก็จะเป็นความบวมนิดนึงครับผม หลังจากนั้นนะครับคุณหมอเย็บตกแต่งปลายตะโดมรองปลายด้วยตัวเนื้อเยื่อเทียมให้คนไข้สร้างความละมุนให้กับใบหน้าครับอยากรู้ว่าแอนโค้งแค่ไหนเอียงด้านข้างมาครับเคสนี้ request คุณหมอบอกว่าขอให้จมูกรับกับรูปหน้านะครับนะคนไข้เป็นคนชอบติดขนตาครับคุณหมอให้หัวตาสูงประมาณหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นหวานๆคมๆครับมีการแอนโค้งแล้วก็ slope ปลายพุ่งขึ้นที่สำคัญของการทำจมูกนะครับคุณหมอจับดูแล้วเห็นไหมครับมีเนื้อติดมือคุณหมอมาหมายความว่าเนื้อเหลือ safe safe ปลอดภัยเคสนี้ยังไงก็ไม่ทะลุนะครับเพราะคุณหมอจับมามีแต่เนื้อครับคนไข้
หลังการผ่าตัดจะมีการบวมช้ำเล็กน้อยนะคะ บวมสุด 3-4 วันค่ะ ครบ 14 วันในการแกะเฝือกนะคะ ค่อยๆแกะนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวทรงจมูกมันจะเสีย แก้จมูกครบ1 เดือนแล้วนะคะทำกับคุณหมอไอซ์ค่ะ จบที่นี่เลยค่ะ AB Clinic
แต่หัวใจไม่ไหว